สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official เวลาบ่ายสามสิบห้านาที มาพ้ออ่า คนสวยประจำโดมครับ เฝ้าโดมครับพี่น้อง มื้อนี้มีเสียงฟ้าร้องบึ้มๆพี่น้องเอ้ย ให้ตกแหน่เถาะจักมื้อ เขาเฮ็ดกับข้าวแล้วบ่
บ่เห็นอีกุ้ง
ฮะ
บ่ทันเห็นอีกุ้งอยู่
บ่ เดี๋ยวไปย่างเบิ่ง อื้อหือ เป็นทรงลมๆ วันนี้ซ้อมเย็นนะครับ ซ้อมหกโมง อื้อหือ ป๊าดนอนเฮ็ดกูรูอยู่ โอ้ ผัดผักนะจ๊ะ ผัดผักเหลือเยอะเลย ทำอะไรจ๊ะ สวัสดีจ้า เหมือนฝนจะตกเลย สู้ๆนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้น้ำหวานก็เริ่มเมาแล้วครับตอนนี้
อาคนที่เลี้ยงน้ำจำได้อยู่เด้
จำได้เขาไม่มา
นั่นเกือบมันลืมแล้วนี่
จักมื้อล่ะคือความจำดีแท้
ตั้งแต่มือว่าสิไปร้อยเอ็ดเนี่ย
อืม
มามาดมน้ำกันนี่นะ
รอกินวันเกิดทีเดียว ใกล้แล้ว
อีก
ฮะ
เมื่อไหร่
ยี่สิบห้านี่ไหม จัดเต็มเลย วันนี้ซ้อมกี่โมงน่ะ วันนี้ซ้อมกี่ หกโมงใช่ไหม อืม เวลาว่างเยอะเลย
อือหือเขาปล่อยไม่ให้เลี้ยวมันบ่ให้
คันหัวแหม คัน เพราะผมหงอกหลาย
อืม ยอมเอาพ่อ
โอ้ สิได้ย้อมคือว่าหั้นล่ะ ผู้ใดพักอยู่นี่ ผู้ใดพักข้างใน บ่ ร้อนคักเนาะ นี่ซ้อมหกโมงเย็นครับ ก็เลยเป็นแบบเงียบๆเหงาๆนะครับ รถแห่วันนี้ไม่ได้ออกสองคันเลยนะจ๊ะ คันละสองล้านสามล้านเนาะ โอ้ แม่นุ่ยบ่ซื้อไว้ได้จักคัน จะท่าหยังเดี๋ยวนี้ ฮะ
ได้ท่าหยัง
รถผู้ใดรึนี่ รถคือรถวัดนี่ล่ะ รถอันเงาะบ่ บ่
คือย่าง
อันนี้รถไผซั้นนี่หนิ พู้นน่ะ พู้นน่ะ มีเซเว่นพู้นเด้อร้าน พู้นน่ะ เนี่ยเงาะตั่วน่ะ ตกมาเถาะ ร้องบึ้มบั้มบึ้มบั้มบ่ตก เดี๋ยวค่ำค่ำเราไปเลาะสวนนะครับ ครับโดมสาวน้อย มาตั้งแต่บ่ทันมีหยังพี่น้อง มาตั้งแต่ซ้อมอยู่ อั่น บ้านในพู้น ทุกอย่างแบบก้าวกระโดดนะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ จันทบุรีนะ ธนามัยขนส่งด่วนอีสานพู้น อ้าว เวทีน่าจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับ เริ่มทำที่ยี่สิบนะครับ เพราะแดนเซอร์ซ้อมได้เยอะแล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องชายลำเพลิน OFFICIAL นะครับ บรรยากาศ วันนี้ลูกๆซ้อมหกโมงเย็น นี่รถแห่หน่วยแรกนะครับ สุดยอดมากเลย บึ้ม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 อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ